วันแรกก็พีคนะครับ มาถึงญี่ปุ่นโอซาก้า มัวแต่กินข้าวแล้วไปจ่ายเงิน แว่นตาเลแบนลืมไว้ที่โต๊ะอาหาร ไม่ใช่ของเรายืมเข้ามาด้วยนะ ราคาเป็นหมื่น นึกออกตอนที่ขึ้นรถไฟหลังจากไปร้าน หลังจากที่เราไปขึ้นรถไฟอ่ะ ก็แบบคิดในใจแล้วกลับมาเนี่ยจะได้หรือไม่ได้แต่ว่า เราอ่ะมัวแต่ไปจ่ายเงินที่ร้านอาหารที่นัมบะร้านอาหารที่ชื่อว่าโฮไรนะ แล้วเราก็ลืมแว่นตา เขาบอกว่าถ้ามาญี่ปุ่นลืมอะไรแล้วจะได้คืน แต่ถ้ามันบอกไม่ใช่ของเราเรามีภาพไงเพราะเราถ่ายรูปไปหลายช็อตเดี๋ยวลองดูมา เราไปตามหาแว่นกัน เอาใจช่วยกันด้วยนะ ว่าเราจะได้คืนไหม ตอนนี้เรามาถึงร้านจุดเกิดเหตุแล้วนะครับนี่551โฮไรเราเข้าไปดูว่าเราจะได้แว่นไหม แต่เราก็มีความหวังนะว่าเราจะได้เลแบนคืน อ่ะตามมาเริ่มไปหาเจ้าหน้าที่กัน I forget my glasses ว่าคนส่วนใหญ่เขาแนะนำว่ากลับมาจะได้นะ เราก็มั่นใจนะ เราก็นั่งรถไฟย้อนกลับมาที่นัมบะร้านอาหารนะ ที่ 551โฮไลส์นะ ขึ้นไปปุ๊บ เจอคนเสิร์ฟเดิมบอกไม่มี แม่งก็งงเลย แล้วมันบอกไม่เป็นไรคุณขึ้นไปดูที่ชั้น 3 เลย พอขึ้นไปดูปุ๊บ เปิดรูปก็แล้วอะไรก็แล้ว เสร็จปุ๊บมันบอกให้ลงมาที่เคาน์เตอร์สุดท้ายได้คืน เออดีใจนะ ตามคลิปเลย ได้คืนจริงด้วยบอกว่าลืมอะไรที่ญี่ปุ่นนะ ได้คืนเรากลับมา2 ชั่วโมงได้คืนดีใจ Thank you ถ้าใครทำของหายนะ ก็ขอให้ได้คืนแบบเรานะครับ บอกญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะได้คืนนะ เอาใจช่วยทุกคนนะครับ ถ้าของหาย อะไรที่เขาบอกว่าลืมในญี่ปุ่นสุดท้ายได้คืนจริงด้วยอะเลแบนหมื่นหนึ่งอะได้คืนอะไม่น่าเชื่อนะยืมเข้ามาด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ย <laughs> โชคดีโชคดีอ่ะใครลืมของขอให้โชคดีแบบเรานะ